นะแล้วก็คนชนเนี่ยก็ใจร้ายมากก็ชนแล้วก็หนีไปเลย ต้องหาคนผิดมาให้ได้นะแล้วก็ตอนนี้เราได้ภาพละจากกล้อง CCTV งั้นคนไหนที่รู้ตัวก็ถ้าเป็นไม่ได้ก็มามอบตัวนะ จริงแล้วเมื่อวานนี้ก็เป็นวันที่ เราเศร้าใจอีกวันนะก็ประมาณที่พอเมื่อวานผมไปวิ่งตอนเช้าใช่ไหมที่สวนหลวงร.9แล้วก็พอสายๆก็ได้ข่าวของพนักงาน พี่เพื่อนร่วมงานเราอะพี่สมศรีนะครับที่อยู่ที่เขตสะพานสูงก็เป็นพนักงาน กวาดถนน นะพนักงานรักษากวาดถนนอยู่ที่ก็เป็นถนนที่เลียบ วงแหวนนะก็อยู่ในสะพานสูงก็ถูกอุบัติเหตุรถชนเสียชีวิตนะครับก็ชนไปตกอยู่ข้างทางเลยอะตกอยู่ในกอหญ้าข้างทางคือท่านกวาดอยู่ริมไอ้คู่ขนานสน.บางชัน นะแล้วก็คนชนเนี่ยก็ใจร้ายมากก็ชนแล้วก็หนีไปเลยนะครับแล้วก็มีผู้ร่วมงานเนี่ยก็มา พบร่างของพี่สมศรีนะครับแล้วก็ เมื่อวานก็เลยตอนเย็นก็เลยไปร่วม งานพิธีฝังก็เป็นพิธีของมุสลิมนะครับไปที่สุเหร่า คลองเก้านะคลองเก้าแล้วก็ไป แสดงความเสียใจกับญาติแล้วก็ช่วยเหลือคือจริงแล้วก็เป็นเรื่องที่ เสียใจแล้วก็เจ๊เอิญอาทิตย์ที่แล้วเราทำมีทางบริษัทการประกันภัยเขาช่วยทำประกันให้คน พนักงานกวาดถนนทุกคนเลยนะเราก็พูดในวันที่มอบแล้วว่าเราไม่อยากให้ใช้เลยนะแต่ก็พอมีประกันพอดีก็ได้ค่าสินไหมชดเชยมาเพิ่มอีก100,000ก็รวมทั้งหมดก็ได้ทดแทนพี่สมศรีไม่มีครอบครัวมีแต่น้องสาวคุณแม่ก็เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อปีแล้วจากงูเห่ากัดด้วยเพราะว่าอยู่แถว คลองเก้าก็เป็นเขตที่ยังเป็นทุ่งนาอยู่อะไรเงี้ยก็เป็นความเสียใจของพี่น้องแล้วก็ครอบครัวแล้วทางครม.ก็เสียใจมากเพราะเราไม่อยากให้เกิดเหตุนี้กับผู้ร่วมงานเรานะครับแล้วก็ได้สั่งการ ให้พันพลเอกประดิษฐ์น่ะประสานงานกับสน.บางชันในพื้นที่เลย ต้องหาคนผิดมาให้ได้นะแล้วก็ตอนนี้เราได้ภาพละจากกล้อง CCTV ก็เป็น รถกระบะแล้วมีชิ้นส่วนตกอยู่นะเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าต้องตามตัวให้เจอ แล้วก็ได้สั่งการแล้วต้องเอาให้จริงจังเลยคิดว่าน่าจะได้ในเร็ววันนี้แหละเพราะฉะนั้นคนไหนที่รู้ตัวก็ถ้าเป็นไม่ได้ก็มามอบตัวนะผมว่านี่เพราะว่าเราเรื่องนี้มันรับไม่ได้จริงๆนะครับไม่ว่าทุกคนนะแต่เกิดเหตุนี้ปุ๊บเนี่ยอย่างน้อยต้องหยุดแล้วเรามาช่วยคนต้องมาดูนะ เราได้ภาพแล้วรถนั้นเดี๋ยวตอนนี้ต้องไล่ตามต่อก็ขอแสดงความเสียใจกับ ครอบครัวพี่สมศรีด้วยนะครับแล้วก็ พยายามจะต้องดูแลป้องกันเรื่องพวกนี้ไม่ให้เกิดเหตุขึ้นอีก
ขอบคุณที่รับชมคลิป อย่าลืมติดตามสาระดีๆทางข่าวสดทุกแพลตฟอร์ม หรือติดต่อโฆษณาได้ที่ด้านล่างนี้นะคะ และตอนนี้แฟนๆข่าวสดสามารถส่งดาวมาเพื่อ support พวกเราได้แล้วนะคะ